เราเห็นความสำคัญกับเรื่องการทำโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ แล้วเราก็เห็นในระยะยาวเนี่ยมันมีแผนที่จะไปอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันมีความซ้ำซ้อนกันเยอะมากนะคะ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับทั้งประชาชนเองหรือว่าภาครัฐเองก็ดีเนี่ยว่าในหลายๆเรื่องเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอาทั้งถนนทั้งรถไฟทางคู่ ทั้งรถไฟความเร็วสูงไปซ้ำอยู่ในที่เดียวกันนะคะคุณสามารถที่จะเอาอ่ะเอาตอนนี้มีถนนแล้วมีรถไฟความเร็วสูงแล้วอ่ะเงินที่จะใช้ทำรถไฟทางคู่เอาไปใช้กับเส้นอื่นก่อนได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการกินเนื้อกันเองนะคะคนที่เคยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวขนส่งทางทางทางรถไฟเนี่ยน่าจะดีแต่ว่าเอ๊ะแต่ถนนมันก็สะดวกดีฉันก็ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าการเปลี่ยนเนี่ยเขาก็ต้องลงทุนอะไรเพิ่มต้องลงทุนของการสร้างท่าเรือบกอะไรมาเพิ่มอีกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็ไม่เปลี่ยนพอไม่เปลี่ยนทางคู่ทำมาก็อาจจะไม่มีใครใช้เช่นเดียวกันสมมติขนคนมีทั้งรถไฟความเร็วสูงทั้งรถไฟทางคู่แน่นอนว่าทางคู่น่าจะถูกกว่าในระยะเวลาที่อาจจะต้องเอ่อเดินทางนานกว่าอีกนิดนึงแต่คุณมีรถไฟความเร็วสูงมาด้วยถ้าสุดท้ายแล้วมันแย่งดีมานด์กันเองแล้วคนก็ไปใช้ทางคู่หมดก็ไม่มีคนใช้รถไฟความเร็วสูงเอ่อเงินลงทุนที่ลงทุนไปมหาศาลมันก็อาจจะขาดทุนได้ ขาดทุนเนี่ยมันน่าจะขาดทุนอยู่แล้วแต่ว่ามันจะขาดทุนมากขึ้นไปอีกถ้าคุณไม่ได้คำนวณเรื่องนี้ดีๆนะคะดังนั้นเนี่ยเราเห็นด้วยเต็มที่กับการที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเราเน้นรถไฟทางคู่ให้ครอบคลุมทุกจังหวัดแล้วก็ในเส้นทางที่มีการเดินรถค่อนข้างมากมีคนใช้ค่อนข้างมากเปลี่ยนเป็นรถไฟไฟฟ้าได้แล้วนะคะก็คือเป็นรถไฟไฟฟ้าแบบที่เราเห็นในประเทศอื่นๆก็สามารถที่จะเข้ามาทำได้นะแล้วก็เปลี่ยนจากรถ พัดลมเป็นรถแอร์นะคะก็จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกเออว่าอยากที่จะเปลี่ยนมาใช้รถไฟมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราอยากที่จะส่งเสริมสนับสนุนแต่โครงสร้างพื้นฐานขนาดเล็กก็ต้องทำเช่นเดียวกันก็คือขนส่งสาธารณะในจังหวัดเนี่ยค่ะ เราไปทุกจังหวัดตอนนี้เนี่ยอย่างมากก็แค่รถสองแถวรถเมล์เดิมที่เคยมีอยู่เนี่ยก็น้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆเนาะเลิกทำไปแล้วเพราะว่ามันขาดทุนซึ่งเราก็คิดว่าขนส่งสาธารณะเนี่ยมันขาดทุนได้ภาครัฐสามารถสนับสนุนได้ตอนนี้ก็สนับสนุนอยู่แต่สนับสนุนเฉพาะในกรุงเทพเราคิดว่านี้เราจัดเตรียมงบประมาณไว้สำหรับการที่จะ ส่งเสริมขนส่งสาธารณะเอาคนมาหางานนะคะเอาสินค้ามาหาตลาดพวกอย่างเงี้ยมันต้องการขนส่งสาธารณะภายในจังหวัดดังนั้นนี่มันต้องทำควบคู่กันไปทั้งโครงสร้างขนาดใหญ่และก็โครงสร้างขนาดย่อยเพื่อคุณภาพชีวิตคนแล้วก็เพื่อเศรษฐกิจชุมชนที่จะต่อยอดได้ค่ะ